สวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ พบกับสะใภ้ยายเตยพากินพาเที่ยวอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็วันนี้จะพาพี่น้องมาทำของกิน ง่ายๆค่ะ ก็จะเป็นแซนด์วิชทูน่านะคะ เรามาดูส่วนผสมที่มีไม่กี่อย่างของเราเนาะ ก็มี มายองเนสนะคะ มายองเนสนี่ใช้ 2 ช้อนพูนๆค่ะ แล้วก็ทูน่ากระป๋องนะคะ ทูน่าในน้ำแร่เนาะพี่น้องใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ วันนี้ก็ใช้กันที่ครึ่งกระป๋องค่ะ แต่ว่าถ้าพี่น้องท่านใดมีสมาชิกเยอะเนาะ ก็ใช้ทั้งหมดกระป๋องก็ได้ค่ะ ส่วนผักนะคะก็จะมีหอมใหญ่ แตงกวา แครอท แล้วก็ผักชีต้นหอมเอาไว้แต่งหน้านะคะ ท่านใดไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แต่ใส่ก็เพื่อเพิ่มความหอมเนาะ ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ไม่ซีเรียสเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหั่นซอยผักของเราก่อนนะคะ ทั้งแตงกวา แครอท แล้วก็หอมใหญ่ค่ะ ซอยเสร็จแล้วก็นำส่วนผสมทั้งหมดที่มีที่เห็นนี้นะคะ ก็ผสมรวมกันได้เลยค่ะ เมื่อนำทุกอย่างมาผสมรวมกันเรียบร้อยหน้าตาก็ออกมา ประมาณนี้นะคะ พี่น้องคะ ส่วนสิ่งที่มากินคู่กันก็จะเป็น ขนมปังแผ่นนะคะ ขนมปังกรอบก็อร่อยค่ะ กินได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ขนมปังนี้พี่น้องจะใช้เป็นโฮลวีตก็ได้เนาะ เป็นขนมปังขาวก็ได้ค่ะ วันนี้สะใภ้ยายเตยได้เป็นขนมปังขาวมาเพราะว่าทางร้านเขาหมดเนาะโฮลวีตก็เลย โอเค มีอะไรก็กินไปค่ะ ใช้ขนมปังขาวก็ได้ค่ะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ส่วนแครกเกอร์นี้ก็พี่น้องซื้อตามร้านขนมปังปี๊บก็ได้ค่ะ มันจะออกรสเค็มๆนิดนึงเนาะ มากินกับ อันเนี้ยค่ะ ทูน่าของเราเนี่ยค่ะ แซนด์วิชทูน่าของเราเนี่ยอร่อยนะคะ อ๋อ อันนี้เป็นสลัดทูน่ามากกว่า กินกับขนมปังกรอบเนี่ยค่ะ อร่อยค่ะ รสชาติมันจะออกเค็มนิดๆเนาะตัวขนมปังอะค่ะ ก็พี่น้องท่านใดสนใจก็ลองทำกินกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ เช้านี้ก็กินอันนี้เลยค่ะ อิ่มท้องไปแล้วเรียบร้อยนะคะ นมหนึ่งกล่องก็ใช้ได้ละค่ะ อยู่ละเนาะ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับสะใภ้ยายเตยด้วยนะคะ เป็นกำลังให้ใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ